สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถรุ่น L3218 นะคะ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามารีวิวรถกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น L3218 ปี 61 นะคะ มาพร้อมกับชุดใบดันหน้านะคะ แล้วก็ขายคู่กับตัวตัดหญ้าใหม่ของ LCS ขนาด1เมตร10นะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ1เมตร10นี่จะเป็นขนาดวงตัดนะคะค่ะ ตัวนี้จะเป็นติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะ ค่ะ รถมาเป็นตัวเปล่านะคะ สภาพแบบคือไม่ได้ใช้งานดันมาเลยนะคะ ยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ยางดอกยางยังดีอยู่เลยนะคะ ทุกอย่างสีจะเดิมๆทั้งหมดนะคะ ตัวนี้สีเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ตัวรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะนะคะก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 703 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวหลังคานะคะ หลังคา